Zero two rise! Road two, three, two, change, 1, 2, 2. Kamen Rider Zero-Two. It's never over.
TOYSMON สวัสดีครับพบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ S.H.Figuarts Kamen Rider Zero-Two นะฮะ Isu Version นั่นเองนะครับ จากซีรีส์ Kamen Rider Zero One นั่นเองนะครับผมมาแล้วนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็ได้มาสักพักแล้วนะฮะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รีวิว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเห็น Zero-Two นะฮะในช่องของผมวนเวียนไปมานะฮะนั่นก็คือตัวที่โมนะครับแล้วก็นำ body ของ Zero One นะฮะมาใส่ part เสริมนั่นเองนะครับโอเคฮะออกมาสักทีกับตัว Zero-Two แต่ออกมาใน Isu Version นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ในภาค The Movie Real Time นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตราตรึงกันน่าดูนะครับเอาละฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมนะฮะเรามาดูด้านในของกล่องกันเลยดีกว่านะครับมา และนี่นะฮะก็คือทั้งหมดของกล่อง Kamen Rider Zero-Two Version Isu นั่นเองนะครับบอกเลยว่ามีของมาให้น้อยมากนะฮะแต่ว่าก็คิดไม่ออกว่าถ้าเกิดจะให้เพิ่มมาเนี่ยมันเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับ อาจจะเป็น Progrise Holder อะไรเงี้ยครับติดมาหน่อยก็ยังดีนะฮะสำหรับตัว Isu Version นะครับก็จะประกอบไปด้วยมืออีก 3 คู่นะฮะมือตรงนี้แล้วก็รวมถึงมือแบร์ที่ติดอยู่กับตัวด้วยนะครับอีก 1 คู่รวมทั้งหมดเป็น 4 คู่นะฮะที่เหลือก็จะเป็น main หลักแล้วนั่นก็คือตัวของ Kamen Rider Zero-Two นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะเล่นดูกันนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงเนาะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น body ของผู้หญิงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับดูแล้วความรู้สึกเป็นไงเดี๋ยวมาเล่าพูดคุยกันให้ฟังกันนั่นเองนะครับพร้อมแล้วก็มา โอเคฮะหลังจากที่แกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็บอกเลยว่า Zero-Two ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น Final Form ที่ผมชอบเหมือนกันนะแต่ว่าเขาดันมาออกมาเป็น Isu เวอร์ชันก่อนซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตตัวอารุโตะก็ต้องจะออกมาในอนาคตอยู่แล้วนะครับก็รอกันต่อไปนะครับส่วนตัวนี้นะฮะถ้าออกมาเป็นอารุโตะก็ไม่ต่างอะไรกันกับตัวนี้หรอกคิดว่านะอาจจะแตกต่างกันที่แบบ body อาจจะเป็นใหญ่ขึ้นนะเพราะตัวนี้เนี่ยดูดิ มันมีความผอมนะฮะสำหรับ body ผู้หญิงมากๆเลยต่อให้เราเอาเอวมาเปลี่ยน นะฮะขยายเกาะ ก็ พอได้แต่ตรงเป้ารู้สึกจะไม่ได้นะตรงเป้าอาจจะต้องเอาตัวของ 01 นะฮะมาเล่นผสมปนเปกันไปนะครับอันนี้สำหรับสายโมก็ไม่น่าจะใช่ปัญหานะเรามาดูส่วนของตัวนี้บ้างนะครับสีแน่นอนว่าเป็นสี base หลักอยู่แล้วนะฮะมันจะเป็นสีนีออนเขียวเหลืองนะฮะอันนี้ต่อให้ถกเถียงกันทั้งวันก็ไม่จบนะฮะแล้วก็ในส่วนของสีแดงนะครับก็จะลงเป็น candy tone เลยนะครับนี่นะฮะ สวยงามมากๆนะฮะในส่วนของตาก็เหมือนเดิมนี่นะครับก็คือจะเป็นสีเงินแซมออกมานะฮะรอบๆข้างผสมปนเปด้วยสีแดงนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะฮะด้านหลัง นะฮะ ตรงด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ด้านข้างนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วรู้สึกว่าในส่วนของเข็มขัดเนี่ยมันก็จะเล็กเท่าเนี่ยเล็กตามเอวไปด้วยเลยนะดูเอวดิเห็นไหม detail ก็ถือว่าเก็บมาได้ครบมากๆนะฮะนี่ ในส่วนของ Zero Two นะฮะแล้วก็ดึงโปรไกลออกมาปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบเดิมแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องเอาสติกเกอร์มาติดนะครับโอเคว่าเราก็ติดเลยแล้วกันโอเคก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสติกเกอร์โปรไกลนะครับใส่ไปเหมือนเดิม นะฮะฮึบ ประมาณนี้ที่เหลือก็ คือ Zero Two ฮะมีตรงขานะครับมีแซม นี่ด้วยฮะตรง ข้อเท้าของเขาเนาะเรียกว่าเป็นบรูซขึ้นมานะฮะข้อเท้าอยู่นี้ <laughs> นะฮะ ก็ถือว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเพราะว่า Zero Two อ่ะมันเป็นร่างที่ดูเรียบๆนะฮะเรียบหรูมากๆนะฮะทำให้แบบมันดีไซน์มัน แรกๆอาจจะแบบเฮ้ยเรียบไปหรือเปล่าแต่พอมาขยับ action หรือว่าอะไรแล้วเนี่ยผมว่าถือว่าสวยงามมากๆนะฮะอีกหนึ่งตัวนะฮะแต่ว่าตัวนี้ออกมาเป็นอิสุก็ค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงจริงๆจะได้เป็นอารุโตะเลยแต่ว่าตาม step ตาม Figuarts นะครับมันจะออกร่างสุดยอดมาก็โอ้ปาไป 3-4 ปีเลยนะกว่าจะออกร่างสุดยอดนะฮะทีนี้ก็ผ่านไปประมาณ2ปีแล้วน่าจะใกล้ๆแล้วนะฮะที่จะได้เห็น Kamen Rider Zero-Two Aruto Version นะครับโอเคพูดถึง Zero Two แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเทียบตัว Zero Two ที่โมกันดีกว่านะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างเนาะมานี่คือ Kamen Rider Zero-Two Isu Version นะฮะ และนี่คือ Kamen Rider Modify นะครับ Zero Two Aruto Version นะฮะที่โมมาจากตัว Zero One นะครับประมาณนี้นี่คือส่วนสูงนะฮะเราก็เปรียบเทียบกันดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวจะมาดูใกล้ๆกันอีกทีนะครับมาโอเคโดยที่ว่า Zero Two นะฮะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับหน้าของตัวอิสุนะฮะจะยาวกว่าตัวโมนะนี่ฮะสังเกตได้เลยนะฮะหน้าโมจะสั้นกว่าปากจะสั้นกว่านะครับในส่วนของหน้าอก คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลวดลาย detail ตรงกลางนะฮะตรงนี้เนี่ยตรงกลางเขานะฮะมันจะไม่เหมือนกันเนาะนี่ฮะ อันนี้ก็อยู่ที่รูปปั้นเขาปั้นมาแบบเนี้ย 3D เขาเป็นแบบเนี้ยฮะ มันจะกว้างกว่าอีสุมันจะเรียวกว่าเนาะตรงหน้าอกตรงนี้นะฮะตรงปีกคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวอีสุจะมีความแหลมมากกว่านะ ฮะตรงหน้าอกก็เช่นกันนะครับตรงนี้จะมีความตันมากกว่าตัวอีสุนะครับด้านข้างนี่แขนความใหญ่ก็ขนาดก็แตกต่างกันแล้วฮะแล้วก็ตรงเกาะไหล่นะครับความเรียว ของสัญลักษณ์ตรงกลางฮะก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วความยาวของเกาะไหล่ก็ไม่เท่ากันด้วย นี่ <laughs> นะครับประมาณนี้ในส่วนของ Detail Zero Two Driver นะครับผมชอบของตัว Modify มากกว่าเพราะว่าอันนี้มันเลือกทำสีเองได้ฮะมันก็มีการเก็บ detail ที่ละเอียดกว่าอยู่แล้วนะฮะตรงนี้นี่ฮะเทียบกันเลยนะครับ ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่านะฮะโปรไกลก็ผมชอบของตัวงาน Official มากกว่าจริงๆเราก็ควรจะสนับสนุนงาน Official แหละแต่ว่าพอดีใจร้อนไปหน่อยนะครับก็เลย ทำตัวนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็โม body อีกทีหนึ่งนะ นี่ฮะด้านข้างของเขาดูซะอีกทีนี่ฮะ ตรงเท้านี่เหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าความป่องความอ้วนอะไรเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเนาะตรงนี้นะฮะด้านหลังฮึบ โอ้โห แตกต่างกันมาก นะฮะรวมถึงสาย ปิดสายเข็มขัดด้านหลังด้วยนะครับความคมความอะไรมันจะไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าเอาจริงมันคือ feeling ของการเก็บเลยนะจริงๆไม่เหมือนกันผมก็ไม่ซีเรียสต่อให้อารุโตะ Official โผล่มาผมก็แน่นอนว่าผมต้องบวกอยู่แล้วฮะก็คือจะมี Zero Two ทั้งหมด3ตัวเลย detail เท้านะครับนี่ ของตัวอิสุทำมาด้วยตัวนี้ทำมาด้วยนะฮะอันนี้ทำมาอยู่แล้วเนาะนี่ฮะเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าความแตกต่างของ Zero Two ตัวเนี้ยอย่างที่บอกฮะมันเป็นการโม body มามันก็จะนี่ฮะมีการขยับอกได้อีกนะฮะมันก็จะดูพองขึ้นนะครับไหล่ก็โมมาแล้วนะฮะจุดขยับก็จะ ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับ นี่ฮะ เวลาขยับมันก็จะดูตันๆพองๆนะเกาะนี่ฮะ เห็นไหมประมาณนี้ส่วนตัวนี้ original pure ๆเลยนะครับ Isu เวอร์ชันก็จะนี่ฮะ ด้านข้างชิด ติดกันไม่มีการขยายแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะฮะเราจะมาดูจุดขยับของตัว Zero Two Isu เวอร์ชันกันดีกว่านะครับมาเริ่มจากส่วนหัวกันก่อนเลยนะครับหัวก็นี่ฮะหมุนได้ปกตินะฮะบิดได้360องศาเลยนะครับแน่ แล้วก็เอียงคอฮะ ปึ๊บ ปกติแล้วฮะ การขยับนะฮะการก้มติด ตรงนี้แล้ว แล้วก็เงยนะฮะประมาณนี้ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันติดปกหลังคอด้วยนะฮะตรงนี้แล้วก็มาดูในส่วนของแขนบ้างนะครับส่วนของแขนฮึบกลาง ข้างนี้ก่อนเพราะว่ามันอาจจะติดตรงนี้นะฮะ ก็ ติดแหละนิดนึง นะฮะแล้วก็ตรงนี้ฮึบแต่กลางได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า มันไม่มีนี่ฮะแง่งออกมาตรงนี้นะครับ แน่นอนว่า body พวกนี้เนี่ยมันจะดึงแขนได้ step หนึ่งอยู่แล้วนะครับเฮ้ยฮะ ฮึบ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับฮึบ ในส่วนของตรงนี้ส่วนของกอไหล่ก็จะติดกับแขนด้านนี้ไปเลยนะครับ นี่ฮะมันก็จะดู แกว่งๆได้นิดหน่อยนะฮะไม่ได้เยอะมากเพราะว่า มันเนี่ยฮะมันไหลลงไม่ได้มันติดค่อนข้างจะแน่นอยู่แล้วถ้าเกิดใครอยากขยับแบบสมจริง นะฮะก็แผนเดิมนะฮะติดโมไหล่ไปเรียบร้อยนะฮะในส่วนของ bicep ก็หมุนได้ปกตินะครับ นี่ detail ฮึบหมุนหมุนนะฮะได้เลยนะครับแขนขยับฮึบ ฮึบ ประมาณนี้มือ นะฮะมือก็หมุนได้ปกตินะครับฮึบ แต่ว่ามันก็จะติดตรงเนี้ยนิดนึงเพราะว่ามันเกยมามันจะหมุนแบบติดขัดนิดนึง นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าตัวโมก็เป็นนะฮะ มาดูในส่วนของ body บ้างนะครับ body ก็บิดปกตินะฮะบิดได้ปกติ ฟังเสียงเอี้ยวตัว นะฮะเอวนะครับ บิดได้เหมือนเดิมอันนี้ ไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าเอวมันเล็กจริงๆแหละเนาะแต่ตัวเนี้ยผมว่าถ้าโมจริงๆนะก็ไม่ได้โมอะไรมากครับผมแค่ทำแค่ไหล่ก็พอ นะฮะเพราะว่า body ผู้หญิงประมาณนี้แหละไม่อยากจะไปขยายอะไรแล้วนะคิดว่านะส่วนตัวนะประมาณนี้ มาดูในส่วนของ driver แน่นอนว่ามันถอดได้นะครับแล้วก็เห็นโปรไกลเนาะปกติฮึบ ปกตินะแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับในส่วนของ Zero Two Driver ตรงนี้ถอดไม่ได้นะ ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้แน่นเลยเรียกว่าแน่นมากนะฮะ มาดูในส่วนของขาบ้างนะฮะขาแน่นอนว่าน่าจะดึงได้แหละนี่ฮะ ดึงได้เยอะเลยนะฮะปกติแล้วก็กางขานี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะมันเป็นสีเงินก็เล่นระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะถ้าเกิดเราไม่ดึงเนี่ยมันก็ชึบแล้วก็ไปเสียดสีนี่ฮะในการยกไปก็จะไปเสียดสีตรงนี้ ไอ้ตรงส่วนของสีเงินเนี่ยก็จะเป็นรอยได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เล่นกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับนี่ฮะดึงสองข้างกลางขานะฮะจะเห็นปิดเบ้าเหมือนเดิม นะ ทำออกมาได้ดีมากๆฮะแต่ขาผมรู้สึกว่าขามันสั้นกว่าตัวผู้ชายเยอะเลยว่ะ <laughs> นะ ฮึบ ตรงนี้ก็บิดได้ปกตินะฮะฮึบต้นขาตรงนี้หมุนได้นะฮะปกติอยู่แล้วเนาะตรงนี้นะครับไปข้างหลัง2จังหวะนะฮะ แต่ไปข้างหน้าได้แล้วฮะสบายๆนะครับ นี่ detail เท้าฮึบ ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเท้าบิดได้บิดหมุน360องศากันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ปลายเท้าขยับได้ครับแล้วก็ปุ๊บนี่ลงได้นะฮะ ขยับซ้ายขวาได้นิดหน่อยฮะ ประมาณนี้ในส่วนของจุดขยับของ Zero Two ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผม Kamen Rider Zero-Two Isu Version นะครับจากซีรีส์ เรียกว่าเป็น movie แล้วกันฮะ movie Kamen Rider 01 Real Time นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่หลายๆคนหาร่างแปลงของตัว Isu เองนะครับแล้วก็ออกมาแล้วนะครับก็นั่นคือ Kamen Rider Zero-Two เหมือนจะเป็นร่างก็จะไปเป็นของ Isu ไปแล้วนะฮะในส่วนของตัวอารุโตะเองก็จะไปเป็นReal Rising ไปนะฮะมันก็แปลกๆอยู่นิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็คงคอนเซปต์แบบ Rider 1 Rider 2 แหละนะฮะเลยออกมาแบบนั้นนะฮะทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ฮะราคาก็ค่อนข้างจะจับต้องได้นะครับเพราะของที่มาด้วยเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยก็มีแค่มือเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Kamen Rider Zero-Two Isu Version นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลามีคลิปใหม่มาเดี๋ยวจะไม่พลาดรับชมก่อนใครนั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวู้
Zero two, two, change, 1, 2, 2, Kamen Rider Zero Two.
TOYSMON.